ครับ สวัสดีครับผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูวิธีการสืบค้นนะฮะบทความวิชาการ บทความวิจัยต่างๆนะฮะที่ปรากฏอยู่ในวารสารไทยนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยอาจารย์พาไปดูในฐานข้อมูลของ ERIC นะครับ ซึ่งเป็นฐานข้อมูลของวารสาร ระดับนานาชาติของต่างประเทศนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูของวารสารไทยนะครับวารสารไทยก็จะมีฐาน 1 ฐาน 2 ฐาน 3 เช่นเดียวกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่านะครับ ให้เราทุกคนนะฮะเดี๋ยวพิมพ์ เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ เข้า Google ปกตินะครับแล้วเราก็พิมพ์แบบว่า THAIJO นะฮะ Thai Journal Online นะครับกดไปที่ลิงก์แรกเลยนะครับ ตัวนี้มันก็จะรวบรวมวารสารต่างๆเนี่ยที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ เข้ามาอยู่ในนี้นะครับ ก็เหมือนกับ ERIC คราวที่แล้วนะครับ ก็จะมีวารสารต่างๆนะฮะมีเล่มล่าสุดวารสารล่าสุดนะฮะจริงๆเราจะกดเข้าไปตรงนี้ตรงๆเลยก็ได้นะครับ ถ้าเราจะไปสืบค้นที่วารสารนั้นนะฮะ โอเคนะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการค้นแบบ <coughs> เจาะจงเรื่องนะครับ มันจะมีช่องสืบค้นอยู่ตรงนี้นะครับ เช่นอาจารย์อยากรู้เกี่ยวกับ สืบค้นงานบทความบทความวิจัยที่เกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษก็พิมพ์ไปแบบนี้เลยนะฮะ พิมพ์ไปตรงช่องตรงนี้เลยว่าภาษาอังกฤษแล้วก็ enter เลยนะฮะ มันก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหมฮะ มีเรื่องต่างๆ เช่นกลวิธีการสอนอย่างมีประสิทธิภาพในการส่งเสริมการฟังนะฮะ เรื่องปัญหาการอ่านออกเสียงนะครับ การออกเสียงพยัญชนะที่ไม่มีในภาษาไทยนะครับ ต่างๆมากมายแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราจะลองเลือกมาสักเรื่องหนึ่งนะครับ เอาเป็นเรื่องของ โอเค เอาเป็นนี้แล้วกันนะฮะ ปัญหาและแนวทางแก้ไขเสียงพูดภาษาอังกฤษของผู้เรียนคนไทยตามแนวสรีรสัตศาสตร์นะฮะ เราก็กดไปเลย ตรงๆแบบนี้เลยนะฮะ ตรงนี้มันจะบอกว่าวารสารนั้นนะอยู่ในฐานใดนะครับ มันก็จะขึ้นบอกตรงนี้ฐาน1ฐาน1คือเยี่ยมที่สุดนะ ฐาน2ก็ดีเยี่ยมรองลงมานะฮะ เป็นแบบนี้ก็จะมีบทคัดย่อให้นะครับ มีบทคัดย่อให้ แสดงจำนวนการดาวน์โหลดให้นะครับ แสดงการอ้างอิงนะครับ ถ้าเราต้องการนะ เราก็จะไปดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้แหละนะครับ ก็หาปุ่มที่เขียนว่า PDF แบบนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเลย นี่มาแล้วฮะ เดี๋ยวอาจารย์ซูมให้ดูนะฮะ นี่มาแล้วนะฮะ เหมือนกันครับ มันก็จะมีชื่อ ผู้แต่งนะฮะ มหาลัยนะฮะไล่ไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูให้ดูอีกสักหนึ่งอันแล้วกันนะครับ เอาเป็น อันนี้แล้วกันนะฮะ ความพร้อมในการเรียนรู้ภาษานะฮะ ก็เป็นฐานหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ก็กดหาปุ่ม PDF นะฮะ เนี่ยมาแล้วนะฮะ บทคัดย่อนะครับ อยู่ข้างบนนะฮะ abstract ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ไล่ลงมาแบบนี้นะฮะ ตัวอย่างนะครับ คราวนี้ถ้าหากว่า เรา search ด้วยชื่อแล้วเนี่ย ปรากฏมันยังไม่โดนนะฮะ มันมีจริงมันมีหลายหน้านะครับ มันมีหลายหน้า มันมีหลายหน้าเลย มีโอ้โห มหาศาลนะครับ ตัววารสารเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์ลบตรงนี้ออกก่อน วารสารเนี่ยมีทั้งหมด 1,107 นะฮะ มีจำนวนเล่มคือ 20,000 นะฮะ ซึ่ง 1 วารสารเนี่ยมันสามารถออก publication publish ได้หลายเล่มนะฮะ มีจำนวนเล่ม 20,000 นะครับ มีจำนวนบทความอยู่ 219,000 บทความ และมีผู้แต่ง 400,000 คนนะครับ เมื่อกี้เราลอง search ด้วย keyword ไปแล้ว keyword อะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าอาจารย์อยากรู้เกี่ยวกับจิตเวช ก็ใส่แล้วก็ enter ไปนะครับ มันก็จะ ดึงชื่อเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับจิตเวชออกมาหมดเลย เช่นผลลัพธ์การดูแลผู้ป่วยจิตเวชอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ โอเค ในกรณีที่ เรา อยากไปค้นที่ชื่อคนแต่งเลย สมมุติว่าเรารู้จักคนแต่งนะครับ แต่เราจำชื่อเรื่องไม่ได้ทำยังไงครับ เราติ๊กชื่อเรื่องออก เอาบทคัดย่อออกให้เหลือแต่ผู้แต่งนะครับ แล้วเราก็พิมพ์เข้าไปเลย เช่น ถ้าเราจำได้ว่าโอเค อาจารย์คัมภีรภาพคงสำรวย enter ไป เนี่ยครับ ก็จะขึ้นชื่อผู้แต่งของ เรื่องนั้นเลยนะ ที่เป็นผู้แต่งคนนั้นเห็นไหมฮะ นี่ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว นี่คนที่2นี่คน3อันนี้คนแรกนะฮะ เราก็ลองกดเข้าไปดูได้ครับ เช่นเรื่องนี้การเรียนการสอนแบบไฮบริดในยุคการแพร่ระบาดของโรคอุบัติใหม่ เราก็กดเข้าไป อันนี้เป็นฐาน2นะฮะ อันนี้ของ AJMBU ของ101นะครับ ก็กด PDF เข้าไป ก็เนี่ยฮะ มาแล้วครับ ก็สามารถเอาไปอ้างอิงได้เลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับสำหรับการใช้ เครื่องมือ THAIJO นะฮะ หรือเอาแบบนี้ก็ได้ ถ้าเราจำชื่อวารสารได้นะฮะ ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นวารสารนะครับ แล้วเราก็พิมพ์วารสารที่ต้องการ เช่น วารสารวิชาการแสงอีสาน เนี่ยขึ้นมาแล้วครับ วารสารวิชาการแสงอีสาน นี่ก็ขึ้นมาอันเดียวเลยนะครับ ง่ายไหมฮะ วิธีการใช้นะครับ ก็ ลองหัดใช้ keyword ตรงนี้ดีๆนะครับสำหรับเรื่องที่เราต้องการหา ถ้า keyword เราถูกต้องเนี่ย แน่นอนก็สามารถเจอบทความที่ต้องการอ่าน ต้องการอ้างอิงได้อย่างแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ